วันนี้ฟ้ามีห้องสวยของคอนโดเอพพิโซดพหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกคนกันค่ะ ห้องมุมห้องริมพื้นที่ใช้สอยเยอะค่ะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยประมาณ สี่สิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะแบ่งโซนออกเป็นพื้นที่นั่งเล่น ห้องนอนแล้วก็ห้องอเนกประสงค์ และยังมีพื้นที่ระเบียงกว้างๆให้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบห้องวิว แนะนำห้องนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ พื้นที่โซนนั่งเล่นก็จะมีส่วนของเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ ตู้เย็นไมโครเวฟเตาไฟฟ้าที่ดูดควันทำอาหารในห้องได้ค่ะ ห้องน้ำก็จะมีส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นฉากกั้นกันน้ำกระเด็นนะคะ กระจกในห้องน้ำนะ และพื้นที่นั่งเล่นยังมีในส่วนของโซฟาค่ะ มีโต๊ะเอาไว้วางกาแฟนะคะ แล้วก็ดูทีวีฝั่งตรงข้ามได้เลย มีทีวีให้ดูหนึ่งเครื่องค่ะ แล้วก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาเป็นห้องนอนค่ะ น่าอยู่น่านอนมากๆเลยค่ะ เตียงนอนพร้อมฟูกนอนนุ่มๆนอนสบายๆเลยนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะคะ ติดแอร์ติดวอลเปเปอร์ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของห้องอเนกประสงค์ ใครจะนำโต๊ะเก้าอี้เข้ามานะคะ เป็นห้องทำงานได้เลยนะคะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการ work from home นะคะ และระเบียงนะคะมี สอง ระเบียงนะคะ ระเบียงแรกก็จะเป็นส่วนของวางเครื่องซักผ้า ส่วนระเบียงนี้เอาไว้ชมวิวบรรยากาศดีนะคะ ตากผ้าได้เลยค่ะระเบียงกว้างใหญ่มากมองไปเห็นวิวทิวทัศน์ย่านบางเขนสะพานใหม่ ใครที่ชอบห้องริมห้องมุมห้องกว้างนะคะ ติดต่อมาสอบถามได้เลยค่ะ คอนโดใกล้ห้างบิ๊กซีใกล้ บี ที เอส สถานีสายหยุดค่ะ สุดท้ายฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ มีมาอัปเดตตลอดเลยค่ะ